สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติ สวัสดีท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมเศรษฐาศิระฉายา วันนี้จะทำหน้าที่พาทุกท่านไปพบกับความสุดยอดกับปรากฏการณ์ใหม่ที่อยู่เหนือความคาดหมายจริงๆนะครับ นี่เป็นงานแถลงข่าวเปิดรายการใหม่แกะกล่องครับ เป็นเรียลิตี้เกมโชว์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ The Master
อยากทำบุญข้างเธอเหลือเกิน หากว่าเธอไม่เมินไปด้วยกันได้ไหมอยากทำบุญร่วมกัน แล้วมาเป็นคู่แท้ดึงใจให้บุญนำไป ได้เป็นแฟนชาตินี้คงดี ส่งความคิดถึงไป ตื้อตื้อหนึ่งตื้อจากหัวใจ ส่งไปช่วยรับด้วยครับตื้อตื้อหนึ่งตื้อตื้อหนึ่งส่งความคิดถึงไป ตื้อตื้อหนึ่งตื้อจนร้อนใจ อยู่ไหนช่วยรับไปซะ ปากบอกว่ารักแล้วดูเธอทำไม่เคยสบสายตาไม่มองหน้ากันยิ่งกับคนไม่คุ้นเคยปากบอกว่ารักแล้วดูเธอทำพูดกันวันละคำสองคำบอกตรงๆว่าคนรักกันเขาไม่ทำไม่ทำไม่ทำกันหรอกจำไว้เลย ได้อีกได้อีกรักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอต้องเลื่อนลอยก็ยังจะให้อีกให้อีกฉันมีใจเกินร้อยยังให้เธอเหงาไป ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงา คิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวก็ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย
If the sun is not shining, then stars are not smiling.
Tomorrow. I may cry, please don't mind. I may die, please don't cry. Don't cry. You don't have to worry. Anything we can go. Make it right, make it right. All I wanna ask from you, just give it a try.
เนี่ยค่ะที่อัดกันอยู่ในบ้านเนี่ยมาเปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ต้องไปกอซีดีดูแล้วล่ะค่ะเพราะว่ากอซีดี จะตีเลย
แต่ผมเห็นด้วยนะแกเรียกเชยจริงๆ
หนูควรจะเรียกว่าอะไรคะ forward backward นั่นแหละค่ะก็คิดว่าทุกคนก็รออยู่ที่จะเห็นน้องๆกลับเข้าไปอยู่ในจออีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนแล้วก็พวกเราทุกคนก็คิดว่าจะพกความเชื่อมั่นแล้วก็ความสามารถที่มีอยู่แต่ละเฉพาะคนทำให้เต็มที่แต่ละสัปดาห์แน่นอน
ก็ฝากนะพี่ๆสื่อทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ฝากไปบอกแฟนคลับของเราทุกคนนะครับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพวกเรา AF ได้ทำงานมาเยอะมากแล้ว แล้วก็ได้รับ การต้อนรับแล้วก็ตอบรับจากแฟนคลับเป็นอย่างดีมาตลอดนะฮะแล้วเราจะได้แฟนคลับทุกคนจะได้รับข่าวสารจากพวกเราอยู่เสมอว่าพลาดไม่ได้ งานอะไรก็พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ แต่งานนี้เป็นงานที่ออฟคิดว่าน่าจะตื่นเต้นที่สุด และไม่เคยเกิดที่ไหนมาก่อนด้วยเลยคิดว่าอยากจะฝากบอกแฟนคลับทุกคนครับว่างานนี้ ยิ่งกว่าพลาดไม่ได้อีกครับ
พัดก็เตรียมล้างท้องเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็สำหรับใครที่เคยเห็นบรรยากาศทั้ง ความเข้มข้นของการแข่งขันการเรียนแล้วก็มิตรภาพนะคะทั้งสามอย่างทุกๆซีซั่นพัดเชื่อว่ามีสีสันต่างๆกัน คราวนี้เนี่ยทุกสีแล้วก็ทุกความสนุกมันจะมารวมกันอยู่ที่ The Master พัดเองยังลุ้นเองเลยค่ะว่าจะไปเจออะไรข้างหน้าบ้างนะคะว่าคราวนี้จะมีอะไรให้ทานอีก ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอได้ข่าวว่าจะมีเซเว่นในบ้านแล้วนะ ไม่ใช่เหรอ
ผอมผอมลงแล้วรักษาตัวไว้
<laughs> นะคะยังไงก็ตามพัดเชื่อว่าสนุกสนานกว่าเดิมแน่นอน
ครับ ก็ เป็น ครั้งแรกนะฮะที่ที่เป็นการรวมตัวกันของพี่น้องพ้องเพื่อน AF ทั้งห้าซีซั่นเลยนะครับก็ตัวผมเองผมก็ตื่นเต้นแล้วผมก็มั่นใจว่าพี่ๆทุกๆท่านนะครับก็คงจะตื่นเต้นเหมือนกับผมนะครับยังไงผมก็ขอฝากมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านไว้ด้วยนะฮะ ช่วยกันโหวตช่วยกันร่วมสนุกกันนะผมรับรองความความมันที่พี่บอยคิดนะครับผมมั่นใจในทุกๆเกมที่พี่บอยคิดขึ้นมาฮะรับรองสนุกแน่ๆฮะฝากไว้ด้วยครับ
นะครับนั่นก็ต้องขอกล่าวขอบคุณแฟนคลับทุกคนจากใจจริงก่อนเลยนะครับเพราะว่าเรา AF ทุกคนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะแฟนคลับเลยแล้วก็สำหรับ The Master เนี่ยอยากจะให้ทุกคนมาดูกันเพราะว่า จะได้เห็นว่าเราแต่ละคนเนี่ยในช่วงเวลาที่เราไปโลดแล่นในวงการบันเทิงมาเนี่ยแต่ละคนได้ผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างนะครับจากการก้าวข้ามผ่านบันไดขั้นแรกที่เรียกว่า Academy Fantasia เนี่ยแล้วทุกวันนี้เราไปถึงที่ไหนนะครับอยากจะให้ทุกคนได้มารู้ได้มาสัมผัสกับเราแล้วก็ได้มารู้สึกประทับใจกับเราอีกครั้งหนึ่งและสำหรับทุกคนที่ยังไม่รู้จักพวกเราดีมันก็ยังไม่สายไปที่จะทำความรู้จักกับพวกเราแน่นอนครับ
เราพูดเก่งมากนะครับสำหรับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้ไปหลีไมค์ขอโทษ ตกใจป่ะฮะ ตกไม่ตกใจนะเก่งมากนะครับน้องต้นครับเชิญครับ
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่า อยากจะขอบคุณครับนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับแฟนคลับทุกคนแล้วก็คนที่คอยติดตามดูรายการ เรียลิตี้อันนี้บ้างนะครับคนที่ไม่ค่อยได้ดูบ้างเปิดมาผ่านๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนด้วยนะครับเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็น อะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันนะครับที่ได้มาอยู่ร่วมกันแล้วแบบว่า แต่ไม่ได้มาแข่งกันเนี่ยเหมือนเป็นการโชว์นะครับก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะได้เห็นการพัฒนาของพวกเราทุกคนนะครับหรือเปล่านะครับผมก็ คิดว่าแต่ละคนที่ออกไปทำงานเนี่ย ทุกคนต้องได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างกลับมานะครับแล้วก็ คงจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูได้เห็นถึงความสามารถของเราแต่ละคนได้อย่างเต็มที่นะครับก็อยากจะขอฝากทุกๆคนนะครับให้ติดตามรายการนี้ด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจกับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผมคิดว่ารายการ The Master นะครับเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีนะครับที่ทำให้พวกเราทุกคนนะครับทั้งแฟนคลับที่ติดตามดูพวกเรามาโดยตลอดแล้วก็พวกเราเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับแล้วก็คือเป็นโอกาสดีอีกครั้งที่เราจะได้แสดงความสามารถที่พวกเรามีอยู่ที่เราฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับแสดงออกให้กับทุกๆคนรู้ว่านี่นี่แหละคือนักล่าฝันที่ทุกๆคนเคยปั้นเคยสร้างพวกเราขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้นะครับพวกเราไม่ใช่นักล่าฝันแต่ว่าเราจะต้องเป็นมืออาชีพที่ทุกคนจะต้อง ชื่นชมนะครับพวกเราอยากที่จะเป็นมืออาชีพตรงนั้นให้ได้เพื่อเพื่ออนาคตของพวกเราแล้วก็เพื่อทุกๆคนที่ติดตามพวกเราอยู่ตลอดนะครับผมก็อยากให้ทุกๆคนนะครับติดตาม The Master กันเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทำทุกๆคอนเสิร์ตทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันในรายการนี้ให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ผมนะฮะก็ มีมี master ตัวจริงนะ ผมว่า คงต้องเตรียมดูว่า master ตัวจริงอ่ะเขาเขาเตรียมงานอะไรไว้อ่ะ ผมคิดว่าการทำงานกับตัวจริงที่เป็น master อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะฮะแล้วมันก็คงจะเป็นเรื่องท้าทายนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนทำรายการ ผมก็คงจะต้องทำรายการให้มันสนุก แต่คนที่จะทำโจทย์ ที่มันยากๆเนี่ย คนนี้ครับ
คุณโอม บอกอะไรลับๆเล็กๆนิดๆได้ไหมฮะ
ครับก็คุณบอยก็จริงๆคุณบอยก็จะเป็น เป็นคนที่ ได้บอกรูปแบบรายการนะครับแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยคือคือผมว่าจริงๆไม่ใช่เฉพาะน้องๆนะครับที่มีโอกาสได้ร่วมโชว์ที่น่าสนใจคือผมเองก็ไม่เคย ไม่เคยได้ร่วมในรูปแบบอะไรแบบนี้นะครับคราวนี้มันก็มีความที่ ความที่เราก็เหมือนกับได้เล่นเป็นตัวเอง นะครับแต่ก็ยังไม่ทราบว่ามันจะ รายละเอียดจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับสำหรับผมก็เป็นความท้าทายมากแล้วก็คิดว่าสนุกแน่นอน
ขอบคุณมากคุณบอยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
คือผมนิดเดียวคือเวลาผมไปชวนโอมอ่ะผมบอกโอมบอกทำอะไรบอกถ้าทำเป็นตัวโอมอะฮะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย
ถ้างั้นก็คอยดูแล้วกันว่าความเป็นตัวของคุณโอมจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณคุณบอยคุณโอมมากครับขอบพระคุณครับ
นะครับ